สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาต่อกันที่ที่ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> อาจารย์ลืม อาจารย์ลืมมา มากันที่ถ้าเขาฝากบอกคุณได้จ้า เขาฝากอยากฝากบอกอะไรกับคุณ สิ่งที่เขาไม่เคยบอกเราเลย สิ่งที่มันอยู่ในหัวใจในความคิด เออ เขาคิดดีกับเราไหม ความต้องการในใจที่เขาอยากสื่อออกมาแต่เขาสื่อไม่ได้ บางทีก็เหมือนน้ำท่วมปากได้พูดอะไรออกไปแล้วมันก็จะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เรามาดูกันซิว่าความต้องการในใจ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาอยากฝากบอกว่าอะไร มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก่อนค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณก่อน เขารู้สึกยังไงกับเรา คนที่จะดูได้ก็คือความสัมพันธ์ชัดเจนไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะจ๊ะ ดูได้ทุกๆความสัมพันธ์เลยนะจ๊ะ ไปเที่ยวไหนกันหรือยัง ปิดกันหรือยัง บางคนปิดแล้วเนาะ บางคนเริ่มทยอยออกไปแล้ว ก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเที่ยวสงกรานต์ปีนี้นะจ๊ะ อ่ะ ขอดูพลังงานของคุณสองคนก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณก่อน อ๋อ โอเค เจอแล้ว เอาแม่เจ้า เขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ โอ้ เขามองคุณเป็นคนในครอบครัว เขามองคุณคือครอบครัวของเขา เขามองว่าคุณคือครอบครัว แต่เป็นครอบครัวที่ เฮ้ย เป็นครอบครัวที่ใครบางคนในที่เนี้ย เอาความผูกพัน เอาความผูกพัน เอาสายใย เอาความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง มาเล่นหรือเปล่า มันเหมือน มันเหมือนใครบางคนชาญฉลาด ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่อสนองตอบอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก โดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอย่างไร ก็อยากให้เขาเป็นครอบครัวกับเรา เออ เขามองว่าเขาอยากให้คุณเป็นครอบครัวกับเขา แต่เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา อยู่เคียงข้างเขา อยู่กับเขาแบบนี้นานๆ แต่เขาไม่ได้มองถึงตัวเขาเลยว่าในตัวเขาน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนวะเนี่ย ความรู้สึกของเขานะ มันมีทั้งเดินออกไป เดินออกไป หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อย่ายึดติดซึ่งกันและกัน ให้อิสระในพื้นที่ของกันและกันน่ะน้ำเออนี่น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ อยากให้เคียงข้างกันไปแบบนี้ อยากให้อยู่กันไปแบบนี้นานๆ เขารู้สึกยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณ บางทีเขาก็มองคุณว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ดู ฉลาด ดูเก่ง ดูฉลาดดูเก่ง เราสองคนมันค่อนข้างมีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะด้วย ทาง สถานะ บางทีบางคนมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่ากันและกันเอออีกคนหนึ่งตำแหน่งสูงอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเจ้านายคนอาจจะเป็นลูกน้อง ฐานะสถานะทางสังคม ความเก่ง Four of Wands มันมองถึง เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะใช้ ใช้คำพูดใช้ความชาญฉลาด กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขามอง เขามองว่าคุณฉลาดพูดฉลาดทำฉลาดในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตาม มันมองถึงคนที่อยากให้อยู่แต่อีกฝ่ายจะไม่อยากอยู่ตรงนี้ อืมประมาณนี้ อ่ะ มันแปลกๆเนาะดูมันย้อนแย้งอะตอบอาจารย์ด้วยที่ทำไมไพ่ของคุณดูอยากอยู่และไม่อยากอยู่คะ มันย้อนแย้งอะใครบางคนในที่นี้อยากอยู่อยากเป็นครอบครัวแต่ไม่อยู่ ใจหนึ่งก็อยากอยู่ใจหนึ่งก็ไม่อยากอยู่อารมณ์นี้ อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ค่ะเขาจะฝากบอกอะไรกับคุณสิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เขารักคุณเขารักเขาอยาก อยากจะมีคุณอยู่ตรงนี้ เขายังคง เขาไม่อยากทะเลาะกันเวลาอยู่ด้วยกันแล้วอย่าแบบมีความขัดแย้งอ่ะ เขารู้สึกถึงความขัดแย้งที่เขาจะต้องทนและก็ต้องปรับตัวเข้าหาคุณอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณน่ะ คือเขาอยากบอกว่าเขาจะจะปรับตัวจะทนอยู่กับสถานการณ์ที่เขาไม่ได้อยากอยู่เออมันมองถึงความรักความสัมพันธ์ที่ เรามองถึงความสัมพันธ์ที่อยากให้อยู่เคียงข้างเขายังเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณน่ะมันติดเหตุผลอะไรที่เป็นครอบครัวกันไม่ได้ครอบครัวตัวจริงครอบครัวที่แสดงออกถึงถึงสังคมแสดงออกออกหน้าออกตาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นรักซ้อนเหรอ น้ำตอบอาจารย์ใต้เมนด้วยรักซ้อนปะ เออ มันใครบางคนในที่นี้มันมีรักซ้อนเหรอ และเราก็เป็นคนอีกใบหนึ่งเป็นโลกใบที่สองของใครตรงนี้หรือเปล่า สิ่งเขาอยากบอกคุณคือ ความรู้สึกของเขาอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ในหัวเขามันตีกันไปหมดเลยในความคิด จะอยากอยู่ต่อเพื่อจะเพื่อจะไปเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่เราจะไปด้วยกันแบบนี้ยาวๆกับสองเขาไม่อยากต้องทนกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้อีกแล้วอ่ะ เขาต้องทนหนักมากเขาต้องทนหนักทนปรับตัว อดทนเขาต้องใส่ความพยายาม ความพยายามที่มีที่ต้องใส่ที่ต้องทนเพราะรัก เพราะอยากมีคุณเคียงข้าง แต่บางครั้ง ความอดทนนั้นก็เกือบทนไม่ไหวแล้ว อืม มันจะทนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อารมณ์ประมาณอยากอยากรักก็อยาก อยากเลิกก็อยาก เหมือนความอดทนเขาเริ่ม เป็นขีด ถึงจะจะถึงขีดสุดอยู่แล้วอะอารมณ์ประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณทนจะทนไม่ไหวแล้วนะไอ้ที่อยู่หล่อเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ไอ้ที่ยังยังไม่ไปไหนมันมองถึงความรัก ที่มันเหมือน สายใยบางๆที่มันจะขาดสะบั้นลงไปแล้วนะมันเหลือน้อยนิดอะมันเหลือน้อยนิดอะอารมณ์เนี้ย อืม ใช่จริงๆด้วยเหมือนใครบางคนในที่นี้ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เขาต้องใช้ความอดทนใช้พลังกายพลังใจอย่างหนักเพื่อที่จะฟันฝ่ากับปัญหากับความต้องการ กับอุปสรรค กับความขัดแย้งตรงนี้ ซึ่งมันเขามองว่า ใจของเขาเนี่ยอยากเดินออกไปจากจุดจุดนี้เต็มทนแต่เขามองอีกว่าเขาเดินออกไปกี่ครั้งกี่หนเขาก็แพ้พ่ายแพ้ใจตัวเอง อืมมันเป็นการแบบพอเดินออกไปแล้วอยากจะเดินออกไปพอเดินออกไปปั๊บเขาก็รู้สึกถึง ฉันรักเขาอ่ะฉันขาดเขาไม่ได้ฉันไม่มีเขาไม่ได้ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้ค่ะ ใช่ในความรู้สึกของเขาเราสองคนในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้แบบ ไม่มีทิศทาง เป็นอะไรอะไปได้แบบเปิดเผยไม่ได้ไปได้ไปเป็นเส้นขนานและจุดหมายปลายทางคอมมิกไม่ได้ด้วยซ้ำนี่แหละที่เขาต้องทนนะเปล่านี่คือเหตุผลของการทนแต่ที่ต้องอยู่นะตรงนี้ก็เพื่อ ยังตัดใจไม่ได้ ตัดใจกี่ครั้งกี่หนก็ต้องแพ้ใจตัวเองกลับมาทุกที เขาไม่อยากอยู่กับความอึดอัด ไม่อยากอยู่กับความรู้สึกที่มันแย่อีกแล้ว สิ่งที่เขาอยากบอก มันเหมือนความอดทนเกือบถึงขีดจำกัดแล้วค่ะ ในใจของเขา เพราะเขาไม่มีสถานะเลยค่ะ ไม่มี ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน นะเราออกนอกหน้านอกตาไม่ได้ ในเบื้องลึกเบื้องหลังคุณสองคนอาจจะมี มีความสัมพันธ์กัน แต่ไม่ใช่เหมือนที่คนอื่นเห็น ในความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันลึก มันอย่างลึก เป็น บางคนคอมมิตกันละ แต่ว่าในความเป็นจริงที่อยู่ ตรงนี้ไม่มีใครรับรู้ รับรู้ไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่โสด บอกใครไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้ มันมองถึงหน้าที่ หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคม มันเป็นองค์ประกอบ สิ่งที่เขาอยากบอกว่าความอดทนของเขานะ มันเหมือนขีดจำกัดแห่งความอดทนนั้นอะเกือบหมดละ <laughs> เหลือเหลืออยู่ Page of Cup เนี่ย เป็น เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยเนี่ย เด็กเป็นไพ่ใบเล็ก ขีดจำกัดของไพ่ใบเล็ก ความรักที่มัน มันเหมือนการถูกกระทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำซ้ำๆเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ เกิดปัญหา เกิดเรื่องราวจน จนมันทำให้หมดใจอ่ะ เริ่มความรู้สึกที่ ที่มันรัก มันเริ่มลดน้อยถอยลง ถอยลงไป เหมือนใกล้จะหมดใจแล้วแหละ แต่มันยังมีอยู่ไง เขาไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ถามว่าทำไมเขาไม่อยากยืน เพราะเขาไม่ได้รักเราเหรอ ไม่ใช่ เขาอยากอยู่กับคุณ แต่ไม่ได้อยู่ในสถานะแบบนี้ ตั้งหาก สถานะที่ไม่มี โอเคไหม ความต้องการในใจของเขาคืออะไรคะ เขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ ความรัก ความใส่ใจ การ การต้องการคุณ ต้องการเกิดการเริ่มต้นใหม่ต่อกันค่ะ ความชัดเจน ใช่ ไม่ใช่ความรักที่เราสองคนได้แต่คอยขัดแย้ง ได้แต่เรียกร้อง แต่อีกฝ่ายไม่ให้ เหมือนเรียกร้อง คนเราเหมือนเขาอาจจะมองว่าคนเราถ้ารักกันจริงๆอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องปะ คุณก็จะต้องพยายามทำอะไรเพื่อคนที่คุณรัก ใส่ใจดูแล เทคแคร์ทุกๆอย่าง เพื่อคนที่คุณรัก แต่เขามองว่าเราสองคนน่ะ เราพูดว่าเรารักกัน เรา เรา เราอยู่ด้วยกัน แต่เรามีใจที่ตรงกัน แต่มันมีแต่คำพูดไหม มันมีแต่คำพูดว่ารัก แต่ไม่มีการกระทำให้เห็นจับต้องไม่ได้เป็นรูปธรรม ที่ชัดเจนมองถึงความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้รักเขาจริง ถ้าคุณรักเขาจริง คุณต้องพร้อมที่จะเริ่มต้น คุณก็ต้องพร้อมจะสละบางสิ่งบางอย่าง ต้องเลือกได้ ต้องชัดเจนกว่านี้ค่ะ นี่คือความต้องการของเขา ความรักที่เท่าเทียม ความรักที่ฉันรักเธอ เธอรักฉัน ต่างแคร์กัน ต่างตอบ ตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกด้วยกัน แต่เขามองว่ารักเราไม่เท่ากันค่ะ ฉันรักเธอมากกว่าเธอรักฉันหรือเปล่า อันเนี้ย และเขามองถึงความแตกต่าง บางคนแตกต่างในเรื่องของสถานะวัฒนธรรม รักที่มีความแตกต่าง อีกคนหนึ่งตำแหน่งสูง อีกคนหนึ่งหน้าตาดี อีกคนหนึ่งเก่งเหลือเกิน บางคนอีกคนหนึ่งฐานะด้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มันอาจเลย เลยอาจจะทำให้คุณเองไม่เลือก ไม่เลือก เขาจะบอกว่าความอดทนนั้นเริ่ม ความรู้สึกในใจเริ่มถูก ถูกบั่นทอนให้ลดน้อยถอยลง ขีดจำกัดในความสัมพันธ์เริ่มจะหมดลง และเริ่มจะไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ถ้าในความรักนั้นไม่เกิดการเติมเต็มที่ถูกต้องหรือที่ดีพอ ความสัมพันธ์นี้ มันก็จะไปกันได้แบบ ลากๆกันไป และสุดท้ายความสัมพันธ์นี้ต้องจบลง เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ in love กับตรงนี้อีกแล้ว ความรักเริ่มลดลงไปลดลงไป เพราะใครบางคนกระทำให้มันลด ความรู้สึกที่คนหนึ่งต้องทน เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อารมณ์นี้จ้ะ อืม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ